สวัสดีครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่าเอ่อทำไมบางทีเราเปิดก๊อกน้ำหลาย ๆ จุดในบ้านพร้อมกัน แล้วน้ำมันดูไหลอ่อนลง หรือว่าทำไมน้ำชั้นบนสุดของบ้านถึงไหลเบากว่าชั้นล่าง
อืม ใช่เลยค่ะคำตอบส่วนหนึ่งนะคะ ก็อยู่ในเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ละค่ะ คือเรื่องการสูญเสียพลังงานรอง หรือที่เรียกว่า minor head loss ในระบบท่อค่ะ
อ๋อ ครับครับ minor head loss
ใช่ค่ะ เวลาพูดถึงพลังงานที่เสียไปในท่อส่งน้ำเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเอ่อการสูญเสียหลักหรือ major loss ก่อนเลย ที่มันเกิดจากความฝืดตามความยาวท่อเองนะคะ
ครับ ผมก็นึกถึงอันนั้นก่อนเลย
แต่จริง ๆ แล้วนะคะ มันยังมีการสูญเสียอีกประเภทที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน ซึ่งมันเกิดขึ้นตามจุดต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงการไหล อย่างเช่น พวกข้อต่อ ข้องอ หรือวาล์วต่างๆ นี่แหละค่ะ
งั้นเรามาเจาะกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า minor head loss ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วมันต่างจาก major loss แบบชัดๆ เลยนี่ยังไงครับ
ค่ะ minor head loss หรือที่เราใช้สัญลักษณ์ เอช เอ็ม นะคะ ก็คือการสูญเสียพลังงานที่มันเกิดขึ้นเฉพาะจุดเลยค่ะ เกิดตรงที่การไหลของของไหลถูกรบกวน หรือว่าต้องเปลี่ยนทิศทาง หรือเปลี่ยนความเร็วแบบกระทันหัน บริเวณนั้นก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบท่อ อย่างเช่น ข้องอ ข้อต่อ วาล์วหรือตรงจุดที่ท่อมันขยายขนาดหรือลดขนาดลงทันทีทันใด expansion contraction
อ๋อ เกิดเฉพาะจุด
ใช่ค่ะ มันต่างจาก major loss หรือ เอช เอฟ ตรงที่ว่า major loss เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดความยาวท่อเลย จากแรงเสียดทานระหว่างของไหลกับผนังท่อ แต่ minor loss เกิดแค่ณจุดติดตั้งอุปกรณ์พวกนั้นเท่านั้นเองค่ะ
เอ๊ะ จริงเหรอครับ ผมนึกว่ายังไงท่อยาวๆ ก็ต้องเสียพลังงานเยอะกว่าเสมอซะอีก แบบนี้ก็แสดงว่าเอ่อถ้าท่อเราไม่ได้ยาวมาก แต่ว่ามีพวกข้อต่อข้องอเยอะๆ เนี่ย ไอ้เจ้า minor loss นี่อาจจะกลายเป็นตัวที่ทำให้พลังงานหายไปเยอะกว่า major loss ก็ได้เหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ในบางระบบนะคะ โดยเฉพาะท่อสั้นๆ ที่มันดูซับซ้อน มีข้อต่อข้องอเยอะแยะไปหมดเนี่ย minor loss อาจจะกลายเป็นตัวการหลักที่ทำให้พลังงานสูญเสียไปเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้มันไปกวนการไหลนะคะทำให้การไหลมันไม่ราบเรียบ มันเกิดการไหลปั่นป่วน หรือที่เราเรียกว่า turbulence หรือบางทีก็เกิดน้ำวนขึ้นมา พอเป็นแบบนั้นพลังงานจลน์ของการไหลส่วนหนึ่ง มันก็เปลี่ยนรูปไปเป็นความร้อน ซึ่งก็คือพลังงานที่เสียไปที่เราไม่ต้องการนั่นเองค่ะ
อือหือ แล้วเราพอจะรู้ได้ไหมครับว่า อุปกรณ์แต่ละแบบเนี่ย มันทำให้เสียพลังงานมากน้อยต่างกันยังไงบ้างครับ
รู้ได้ค่ะ เรามีค่าตัวหนึ่งที่เรียกว่า สัมประสิทธิ์การสูญเสียรองหรือ เค แอล ค่ะ ภาษาอังกฤษคือ minor loss coefficient ค่า เค แอล นี้เป็นค่าเฉพาะของอุปกรณ์แต่ละชนิดเลยนะคะ มันจะบอกเราว่าอุปกรณ์ตัวนั้นๆ เนี่ย สร้างความปั่นป่วน หรือทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วค่า เค แอล นี่มันขึ้นกับอะไรเป็นหลักครับ
หลักๆ เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับรูปทรงเรขาคณิตของอุปกรณ์นั้นๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ น้ำกำลังไหลมาเร็วๆ เลย แล้วต้องเลี้ยวหักศอก เก้าสิบ องศาทันที เทียบกับอีกท่อหนึ่งที่ค่อยๆ โค้งไป แบบไหนจะปั่นป่วนกว่ากันคะ
ก็ต้องแบบหักศอกสิครับ น้ำคงหมุนติ้วเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะงั้นค่า เค แอล ของข้องอแบบหักศอก sharp bend ก็จะสูงกว่าข้องอแบบโค้งมนรัศมีความโค้งเยอะๆ gentle bend มากเลยค่ะ หรืออย่างท่อที่ขยายขนาดทันทีทันใด อันนี้เราคำนวณ เค แอล ทางทฤษฎีได้จากสูตร เค แอล เท่ากับวงเล็บเปิด หนึ่ง ลบด้วยอัตราส่วนพื้นที่หน้าตัดท่อเล็กต่อท่อใหญ่ ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เค แอล เท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย เอ หนึ่ง เอ สองกำลังสองหรือถ้าคิดเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก็ หนึ่ง ลบด้วย ดี หนึ่ง ดี สองกำลังสอง
อ๋อ มีสูตรด้วย
ค่ะ ค่า เค แอล ของอุปกรณ์ทั่ว ๆ ไป ส่วนใหญ่เราหาได้จากตารางมาตรฐานในตำราเรียนหรือคู่มือวิศวกรรม หรือบางทีก็ได้มาจากการทดลองในห้องปฏิบัติการค่ะ ซึ่งค่า เค แอล นี้เองที่เราจะเอาไปใช้คำนวณหา minor loss ด้วยสมการพื้นฐานคือ เอช เอ็ม เท่ากับ เค แอล คูณกับ v กำลังสองส่วน สองจี
ในสมการนี้ v คือความเร็วเฉลี่ยของไหล g คือความเร่งโน้มถ่วงปกติ
ใช่ค่ะ V คือความเร็วเฉลี่ยของการไหลในท่อตรงจุดนั้น G ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงประมาณ เก้าจุดแปดหนึ่ง ms กำลังสอง จะเห็นว่าถ้าน้ำไหลเร็วมากๆ V สูง ผ่านอุปกรณ์ที่มีค่า เค แอล สูงสูงๆ ก็จะยิ่งทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานรอง เอช เอ็ม มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าที่บางทีน้ำชั้นบนไหลเบาเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความสูงที่ต้องส่งน้ำขึ้นไปอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างทางขึ้นไป มันอาจจะผ่านข้องอแบบหักศอกเยอะ หรือมีวาล์วที่อาจจะเปิดไม่สุดอะไรแบบนี้ พวกนี้ก็เป็นตัวเพิ่ม minor loss ทำให้แรงดันน้ำมันตกลงไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยพวกนี้ส่งผลได้หมดเลยค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติจริงๆอะครับ เราเอาความรู้เรื่อง minor loss เนี่ยไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
โอ้ มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับวิศวกรที่ต้องออกแบบระบบท่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบประปาง่าย ๆ ในบ้าน ในอาคาร ไปจนถึงระบบท่อที่ซับซ้อนขนาดใหญ่ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือในระบบชลประทาน การที่เราเข้าใจเรื่อง minor loss เนี่ยช่วยให้เราเลือกใช้อุปกรณ์ได้เหมาะสมมากขึ้นค่ะ
เช่นเลือกยังไงครับ
อย่างเช่นนะคะ ถ้าพื้นที่ติดตั้งอำนวย แล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากนัก เราก็อาจจะเลี่ยงการใช้ข้องอแบบหักศอกไปเลย เลือกไปใช้ข้องอแบบโค้งมน รัศมีความโค้งใหญ่ ๆ large radius bend แทน เพราะมันให้ค่า เค แอล ต่ำกว่า การไหลจะราบเรียบกว่า เสียพลังงานน้อยกว่าค่ะ หรือเวลาจะออกแบบการขยายหรือลดขนาดท่อ ก็พยายามทำให้มันค่อยๆ เปลี่ยนขนาดไป ไม่ใช่เปลี่ยนแบบฉับพลันทันที
อือฮึเพื่อลดความปั่นป่วน
ใช่ค่ะ จุดประสงค์หลักๆ ก็คือพยายามลดการสูญเสียพลังงานรวมในระบบท่อ ให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอพลังงานเสียไปน้อยลง ระบบก็ต้องการพลังงานจากปั๊มมาขับเคลื่อนน้อยลง
ก็ประหยัดไฟประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้
ถูกต้องค่ะทำให้ระบบโดยรวมมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในระยะยาวได้ด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปสั้นๆ อีกทีนะครับก็คือ minor head loss เป็นการสูญเสียพลังงานที่สำคัญไม่แพ้ major loss เลย เกิดขึ้นตามจุดติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบท่อ อย่างพวกข้อต่อ ข้องอ วาล์ว การคำนวณก็จะเกี่ยวกับค่า เค แอล ซึ่งเป็นคุณสมบัติของอุปกรณ์นั้นๆ กับความเร็วของของไหล ตามสมการ เอช เอ็ม เท่ากับ เค แอล คูณ วี สอง ส่วน สองจี และการทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็ช่วยให้เราออกแบบระบบท่อได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการสิ้นเปลืองพลังงานได้จริง ๆ
ใช่แล้วค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้อยากฝากให้ลองคิดตามดูเล่น ๆ นะคะ ลองนึกถึงระบบประปาที่บ้านเราดูค่ะ ตั้งแต่น้ำออกจากมิเตอร์หน้าบ้านเลย ไหลผ่านท่อเข้ามาในบ้าน ผ่านข้อต่อนั่นนี่ ข้องอตรงนั้นตรงนี้ ผ่านวาล์วก่อนเข้าห้องน้ำไปจนถึงก๊อกน้ำหรือฝักบัวที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ลองจินตนาการดูสิคะว่า จุดไหนบ้างในเส้นทางที่น้ำไหลมาเนี่ย ที่น่าจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานรอง หรือ minor head loss มากที่สุด
น่าคิดเลยครับ อาจจะเป็นข้องอเยอะๆ ตรงมุมบ้าน หรือวาล์วเก่าๆ หรือเปล่า
ค่ะ การลองพิจารณาแบบนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ที่จะทำให้เราเข้าใจระบบท่อใกล้ตัวเรามากขึ้น แล้วก็เห็นความสำคัญของการออกแบบระบบท่อที่ดีว่ามันส่งผลต่อการใช้งานจริงของเรายังไงค่ะ
ครับผม วันนี้ได้ความรู้เรื่อง Minor Head Loss ไปเต็มๆเลย ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ